สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมา ติดตามนะครับแนวทาง พรุ่งนี้รวยนะครับพรุ่งนี้รวย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความหักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอ เฮ็ดจั่งใดเราเกิดมาจน ทุกคนเดือดร้อนกันทุกคนครับ หวยมีเข้ามีหลุดกันนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านมีกินมีใช้ ผมก็เอาได้รวยมาจากเฮ็ดงานคือกันหาเช้ากินค่ำ หาซ้ำกินข้าว กลับให้เลย วิ่งวิ่งนะครับอย่าลืมวิ่งนะครับ วิ่งเก้าวิ่งสี่ วิ่งศูนย์ แปดสามารถวิ่งได้นะครับแปดแลนครับหรือวิ่ง ชัดมั้เนาะ อย่าลืมนะครับบนล่างไปกลับไปกลับให้อยู่แล้วช่องนี้ เดี๋ยวจะมาทวนให้นะครับก่อนจากลาไปแนวทางหวยละอ่าหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็เก็บเริ่มลงวันที่เนาะ อ่ารัฐบาลไทยวันที่ยังเป็น วันที่ สิบหก เดือนหก หกสี่โอ้ย เก็บลงวันที่ให้พี่น้อง วันที่สิบหกนะครับวันที่ สิบหก เดือนหกหกสี่ครับ แนวทางนะครับเด่น ก็คือวิ่งนะครับเก้าสี่ศูนย์นี่ลืมวิ่งนะครับ วิ่งบนเป็นรางสามตัวผมให้มาเก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่เก้า ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่เก้าสี่บนล่างครับ กลับให้พร้อมเด่นแปดนะครับแปดก็สามารถวิ่งได้นะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดครับบนล่างครับความพักพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอ ดูแลสุขภาพดีด้วยครับไปใส่มาใส่ก็ใส่แมสล้างมือสปอกเกลปากดีๆ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจก็บ่ต้องแชร์ครับแค่กดไลค์กดเลือกให้ผมครับ ความฮักพ่อแม่ใหญ่เสมอจากลูกบ้าน ผมก็ฮักทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะผมอยากให้ทุกคน ปังๆเฮงๆจะเคลียร์ในเถาะสามตัวตรงๆนี้เด้อครับบนล่างพร้อมสาธุ